เด็กๆรู้ไหม นอกจากพยัญชนะแล้ว ในคำหนึ่งคำยังประกอบด้วยสระอีกด้วยนะขอรับ และสระตัวแรกที่จะแนะนำก็คือ สระอาขอรับ มาดูกันว่า เมื่อนำพยัญชนะมาผสมกับสระอา จะอ่านว่าอะไรได้บ้าง
กอ อากา ขออาขา ตออาตา
สระอี
ตอ อี ตี ปอ อี ปี มอ อี มี
สระอือ
คอ อือ คือ ถอ อือ ถือ มอ อือ มือ
สระอู
งอ อู งู ดอ อู ดู ปอ อู ปู
สระเอ
กอ เอ เก ขอ เอ เข พอ เอ เท
สระแอ
กอ แอ แก ลอ แอ แล พอ แอ แพ
สระโอ
ตอ โอ โต หอ โอ โถ พอ โอ โผ
สระอ
กอ อ กอ ขอ อ ขอ คอ อ คอ
สระเออ
จอ เออ เจอ ทอ เออ เธอ อ เออ เออ
สวัสดีค่ะเด็กๆคะวันนี้พบกับคุณครูนุ้ยนะคะการเรียนออนไลน์นี้นะคะ เราเจอกันวันพุธที่ 4 นะคะ เดือนสิงหาคม วันนี้วิดีโอจะเป็นวิชาภาษาไทย คุณนุ้ยจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับสระเสียงยาว แล้วก็สระเสียงสั้นนะคะ เด็กๆทุกคนพร้อมที่จะไปเรียนกับคุณครูนุ้ยหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเด็กๆตามคุณครูนุ้ยไปดูเลยนะคะ คุณนุ้ยจะให้เด็กๆรู้จักสระก่อนนะคะ เด็กๆรู้จักมาบ้างแล้ว วันนี้คุณนุ้ยจะมาทบทวนเด็กๆอีกรอบหนึ่งนะคะ สระเสียงยาวจะประกอบไปด้วยสระ R E O A A U อัว อู เห็นไหมคะ สระเสียงสั้นนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นสระเสียงสั้น สระเสียงสั้นจะประกอบไปด้วยสระอะ อัม อึ อิ อุ เอา ไอ ไอ เห็นไหมคะ สระเสียงสั้นกับเสียงยาวจะแตกต่างตรงที่ว่าเวลาออกเสียงสระเสียงสั้นจะออกเสียงแค่นิดเดียว แต่สระเสียงยาวจะออกเสียงเนี่ยยาวกว่าสระเสียงสั้นนิดหนึ่งนะคะ คราวนี้ ครูนุ้ยจะมี พยัญชนะที่ผสมกับ สระนะคะ เสียงยาวกับสระเสียงสั้นมาให้เด็กๆฝึกก่อน เรามาดูสระเสียงยาวก่อนนะลูก กอไก่ผสมด้วยสระเสียงยาวคือ นะคะ เราจะอ่านพร้อมกันเลยนะ คำแรกนะคะ ตัวแรกอ่านว่ากอ กา กอกีกออู กออูกู ขออาขา ขออีขี ขออูขือ ขออูขู คออาคา คอคี คออูคือ คอคู งออางา งออีงี งอ จออาจา จออีจี จออือจือ จออูจู ชออาฉา ชออีฉี ชออือจือ ชออูฉู ดูนะคะ ถ้าเราอ่านแบบไม่สะกดก็จะอ่านว่า กา กี กือ กู ขา ขี ขือ ขู คา คี คือ คู งา งี งือ งู จา จี จือ จู ฉา ฉี ฉือ ฉู คราวนี้มาดูสระเสียงสั้นบ้างนะคะ มออะมะ มออิมิ มออุมึ มออุมุ ยออะยะ ยออิยิ ยออุยุ ยออุยุ รออะระ รออิริ รออุรึ รออุรุ วออะวะ วออีวิ วออุวึ วออุวุ สออาสะ สออีสิ สออุสึ สออุสุ หออาหะ หออีหิ หออือหึหอ อ่านแบบไม่สะกดนะคะ ดูนะ มะ มิ มึ มุ ยะ ยิ ยึ ยุ ระ ริ รึ รุ วะ วิ วึ วุ สะ สิ สึ สุ หะ หิ หึ หุ เห็นไหมคะ ไม่ยากเลย เด็กๆลองสังเกตการออกเสียงดูนะคะ เดี๋ยวคุณนุ้ยจะพาเด็กๆนะคะ ไปดู คำนะคะ ที่ผสมด้วยสระเสียงสั้นและเสียงยาวนะคะ ที่เป็นคำที่มีความหมายนะคะ เดี๋ยวเราไปดูและฝึกอ่านพร้อมๆกันนะคะลูก เอาละค่ะลูก เดี๋ยวเราจะมาลองอ่านคำนะคะ ฝึกอ่านคำนะลูกที่ผสมด้วยสระเสียงยาวกันก่อนนะคะ จะใช้สระเสียงยาวทั้งหมดเลยนะคะ ลูกคำแรกนะคะ เด็กๆฝึกอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูนุ้ยเลยนะคะ คำแรกนะคะ ตออาตา ตอโอโต ตาโต ยออูยู ดอโอโด ยูโด มออีมี บออูโบ มีโบ รออีรี รออรอ รีรอ ปออีปี จออจอ ปีจอ วอเอเว ลออาลา เวลา มออือมือ ถออือถือ มือถือ กออากา ฟอแอแฟ กาแฟ เด็กๆสังเกตดูนะคะ คำเหล่านี้จะผสมด้วยสระเสียงยาวนะคะ ทั้งหมดเลย สระอา สระอู สระอู เห็นไหมคะ สระอ ลงท้ายด้วยออ่าง สระเอ สระอือ เห็นไหมคะ สระอือ แล้วก็สระ แอนะคะ ใช้เป็นสระเสียง ยาวหมดเลย คราวนี้มาดูสระที่เป็นสระเสียง สั้นกันบ้างนะคะ เรามาฝึกอ่านกันนะคะคำแรกเลย รออาระบออัมบัมระบัม ทออุทุรออาระทุระ ทออาทะลออุลุทะลุ งอเอาเงาดออัมดำเงาดำ กอกำลอไลกำไล ลออำลำยอไอใยลำไย มออามะลออิลิมะลิ กอรออะกระทออาทะกระทะ ฝั่งนี้นะคะสีฟ้าๆแบบนี้จะผสมด้วยสระเสียงสั้นอะ สระอำสระอุ สระ เอาเออาเอานะคะสระไอไม้มาลัยเห็นไหมคะสระอี เป็นสระเสียงสั้นหมดเลยนะคะดังนั้นสระเสียงสั้นจะมีเสียงหรืออ่านออกเสียงแค่นิดนึงนะคะถ้าผสมกับพยัญชนะนะคะฝั่งนี้คราวนี้ถ้าครูนุ้ยจะเอาสระเสียงสั้นไปผสมร่วมด้วยกับสระเสียงยาวนะคะเด็กๆดูฝั่งนี้นะคะจะมีทั้งสั้นและยาวอยู่ที่เดียวกันเลยมีคำว่าอะไรบ้าง เด็กๆลองมาอ่านกับคุณครูนุ้ยนะคะ วออีวิชออาชาวิชาทออาทะลอเอเลทะเล กออีกิลอโลกิโล บออีบิดออาดาบิดาสออุสุขออาขาสุขาสออีสีดออำดำสีดำ รออาระกออาการะกาตออำตำรออาราตำราเห็นไหมคะคราวนี้เราลองมาดูนะคะว่า สระไหนเป็นสระเสียงสั้นเสียงยาวสระอีเด็กๆว่าเป็นสระเสียงอะไรคะ สั้นสระอาเป็นสระเสียงอะไรคะ ยาวเห็นไหมคะอันนี้จะใช้ทั้งสั้นและยาวทะเลสระอาเป็นสระเสียงสั้น สระเอเป็นสระเสียงยาวเห็นไหมคะ กิกออิกิสระอีเป็นสระเสียงสั้นสระโอเป็นสระเสียงยาวดังนั้นฝั่งนี้จะเป็นคำที่ผสมด้วยทั้งสระเสียงสั้นและเสียงยาวส่วนฝั่งนี้เป็นสระเสียงยาวหมดเลยสีแดงๆนะคะถ้าสีฟ้าจะเป็นสระเสียงสั้น เอาละค่ะคราวนี้ครูนุ้ยจะมีงานนะคะเป็นการบ้าน ให้กับเด็กๆการบ้านของคุณครูนุ้ยวันนี้เด็กๆจะต้องไปเขียนนะคะ แยกคำไหนที่ผสมด้วยสระเสียงสั้นคำไหนที่ผสมด้วยสระเสียงยาวนะคะครูนุ้ยจะมีใบงานให้นี่นะคะ ให้เด็กๆไปเขียนนะคะคำที่ผสมด้วยสระเสียงยาวจะอยู่ฝั่งนี้นะลูกคำที่ผสมด้วยสระเสียงสั้นจะอยู่ฝั่งนี้คือสระทั้งสั้นหมดเลยนะคะส่วนตรงกลางให้ผสมด้วยทั้งยาวแล้วก็ทั้งสั้นนะคะนี่ยกตัวอย่างที่ครูนุ้ยทำให้ไปงานไปฝากไว้นะคะให้ส่งมาให้คุณครูนุ้ยด้วยนะคะคุณครูนุ้ยรอของเด็กๆอยู่นะคะเอาละค่ะวันนี้คุณฝากไว้แค่นี้นะคะอย่าลืมทำการบ้านนะคะแต่ถ้าคนไหนไม่ได้ทำก็ไม่เป็นไรนะคะ ฝากไว้แล้วกันเดี๋ยวเราค่อยมากลับมาทบทวนใหม่นะคะสำหรับวันนี้คุณวิลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ